อยากแบ่งแป้งได้เร็ว แม่น และเท่ากันทุกลูกไหม เครื่องนี้คือคำตอบ สวัสดีค่ะ กันจากบริษัท DP Food and Bakery Equipment เป็นบริษัทในเครือบริษัท D Package Sales Service 2019 และบริษัท Packing Machine for Rent และนี่นะคะ เครื่องที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ในวิดีโอ คือเครื่องแบ่งแป้งคลึงกลมอัตโนมัติ ที่สามารถแบ่งแป้งได้ครั้งละ 5 ลูก พร้อมระบบสายพาน 5 เส้น ลำเลียงแป้งออกไปได้โดยอัตโนมัติ ไม่ต้องใช้แรงงานคน คุณสมบัติของเครื่องนี้นะคะ คือ แบ่งแม่นยำแต่ละลูกน้ำหนักใกล้เคียงกัน ลดปัญหาแป้งไม่เท่ากัน 2. รวดเร็ว ประหยัดเวลาในการผลิตทำงานได้ต่อเนื่อง ระบบลำเลียง 5 เส้น แยกลูกแป้งไปยังขั้นตอนต่อไปได้ทันทีไม่ต้องรอ ข้อที่ 4 ใช้งานง่าย แค่ใส่แป้งกดปุ่ม แล้วปล่อยให้เครื่องทำงานเอง และข้อที่ 5 โครงสร้างสแตนเลส แข็งแรงทนทาน และปลอดภัยต่ออาหารแน่นอนค่ะ เครื่องนี้เหมาะมากค่ะสำหรับผู้ประกอบการท่านใดที่อยากอัปเกรดไลน์ผลิตของคุณให้เป็นระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ สนใจติดต่อสามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0979496151 และ 0886416051 แบ่งแป้งให้เป๊ะทุกลูกด้วยเครื่องแบ่งแป้ง 5 สายพานจากเรา ทนงานหนักใช้งานง่าย บริการหลังการขายครบ จบในที่เดียวที่ DP Food ค่ะ